วทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการ
ลุงใจสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงใจ
ครับ ตามแนวทางในงวดที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา ผิดแค่แต้มเดียว ให้ 61 ออก 51
ครับ
ให้61
ให้61
มา
51เดียว
ครับผม
จังไดคนที่เป็น FC ลุงใจก็อยากสิให้เฮามาติดตาม
ครับ
เราก็ต้องมาติดตามลุงใจให้กับสำหรับ FC ของลุงใจนะใครที่ยังไม่เป็น FC ลุงใจก็มาเป็น FC ลุงใจอีกเพิ่มก็ได้เนาะ
กดติดตามไว้ซะ
อ่ะ
พบกับเลขสูตรโบราณคำนวณมานาน
อ่ะเป็น10
สูตร7ตัวนะครับ
เดี๋ยวลุ้นกัน
หลายปีแล้ว
เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะ
สูตร
ออกมาเป็นตัวไหนกันรออีกสักครู่หนึ่งนะครับทุกคน
ปากกาแดงใหญ่ไหมไม่ใหญ่ใจปากกาแดงใหญ่ไหมปากกาแดงใหญ่เนาะ ไหนแกเขียน7ตัวให้เลยครับทีเดียวจบพี่ใหญ่ปากกาแดงหน่อยครับ ขอชัดๆครับงวดนี้
คำนวณเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวคัดออกมา
เดี๋ยวคัดออกมา
เดี๋ยวคัดออกมา
สวัสดีก่อนครับลุงใจพูดอะไรกับ FC หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มือนี่นะครับเป็นมือวันที่10เนาะ
12
12แล้ว
วันที่12แล้ว
ครับผม
3 4มือ4มือ
อีกโบกี้มันกับประกาศผลรางวัลแล้วด้วยนี่ครับ
4มือก็สิออกแล้วนี่เดี๋ยวลุงใจจะคัดมาให้นะครับ
เป็นเลขคำนวณ7ตัว
7ตัวส่วนงวดเมื่อกี้เนี่ยก็ให้วิ่งก็มี1มี6
ครับ
มี7กับ2บ้าง1 2 2 4แต่ว่างวดนี้ผมมาติดตามต่อเลย
ครับ
ติดตามต่อนี่ว่าสิวิ่งตัวไหน
ไปหลายอย่างครับ7ตัวนะครับ เดี๋ยวคัดออกมาตัวดีตัวเด่น
คนเบิ่งอยู่
งวดนี้เราก็จะกระชับขึ้นเหมือนเดิมนะครับ จะขอเลขวิ่งลุงใจ2ตัวเหมือนเดิม
ครับ
เลขวิ่ง
แต่สูตร7ตัวโบราณแกนี่ไม่ธรรมดานะผมบอกไว้ก่อน เข้าทุกงวดผมบอกเลยลุงใจนะกล้าการันตีได้เลย
วิ่งแค่2ตัวนะครับคือ8กับ3
8กับ3
ให้วิ่ง8กับ3
8กับ3
เอาอย่างใส่เนาะ
ก็จับคู่ทีละ
หาคู่ใส่เนาะ
ยากูใส่เอาเนาะ
ครับผม
บางทีมันจะมาตรงๆเนาะ
8 กับ 3
เดี๋ยว เดี๋ยวลุงจับให้ ได้มาได้เรียกวิ่ง
ใช่ไหมนี่หลักสิบใช่ไหม
เดี๋ยวลุงใจจะเขียน
8 กับ 3นี่สิมาหลักสิบหลักหน่วยก็ยังบ่ทันหู
ยังประทัน แต่มี8 กับ3
นี่ก็8 กับ 3ก็ ต้องหาเลขใส่ เลข8กับเลข3
ต้องหาเลข8มาใส่กัน
หามาใส่8กับ3แต่ว่าเลข8กับเลข3นี่
มันมีอยู่แล้ว
หรือหลักหน่วยบ่รู้
ได้ตัวหลักมาแล้วเนาะ
แต่ว่าได้ตัวหลักมา8กับ3
ครับได้ตัวหลักมาแล้วเนาะ
บอกโหสิได้หลักไหน หลักหน่วยเลยหลักสิบ8 กับ 3นี่
ก็บ่มาหน่วยก็มาหลักสิบแค่นั้นเอง
ครับ
สองตัว
เดี๋ยวอาจารย์ใจจะ นำอีก
อีกสูตร ที่ว่ามัน เคยวิ่ง มันเคยมาเนาะ
ครับ
มันก็มี7ทั้งสองสูตรเลย มันได้
เดี๋ยวลุ้นกัน
7 กับ8
ว่าจะเอาตัวไหนจับกับตัวไหน
เดี๋ยวเขียน7ตัวให้หน่อยนะ
รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ
7ตัว
เขียนไปเลยลุงเขียนใส่ตัวนี้เลยครับ นะครับ เดี๋ยวจะแทงลายสลักเอกสารคัดมาต่างหาก นี่คือสูตรต้นตำรับแกเลยนะ
อืม
แต่ถ้าว่าทางนี้จริงๆแกจะเขียนใส่เสาไว้เลย แกจะเขียนใส่เสาแม่นถึงขนาดเขียนใส่เสานะ FC ลุงใจรู้ดีนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับพวก ลิงก์การพนันไม่ต้องมาวางเลยครับเด้อผมขี้เกียจบอก
ยิงบล็อกยิงมา
ยิ่งบล็อกยิ่งมา
ไม่รู้จะถล่มทลายอะไร user ผมนักนะ
ทั้งบล็อกทั้งแบน ก็ยังมาอยู่
สงสัยช่วงนี้กำลังหอม อ่ะฝากติดตามกันหลายๆช่องนะครับนะ
นี่ตัดเหรียญสองช่วงเนาะตัดเหรียญเอาสองช่วง
ครับ ครับ ตัวดีตัวเด่นนะครับ
852นี่ เป็นสูตรหนึ่ง แล้วก็147นี่ขึ้นไปเป็นสูตรหนึ่ง
ครับ
ตัดเหรียญเอาจังซี่
จับคู่บน
จับคู่นี่มันก็สิมีอยู่85 85
ลุงตัดไปแล้วครับ
85
หนึ่งคู่
82
หนึ่งคู่ มี85มี82แล้ว
ใจนี่ติด8นะฮะ
แล้ว
8
18
18
81นี่
81
81
จับคู่แล้ว เดี๋ยวเราเตรียมพิมพ์ตัวใหญ่
81 82 83 85
เฉพาะบน
ให้จับ สอง ให้จับเป็นสองชุด เนาะ จับเป็นสองชุด
ครับ
ไอ้เลขลักอันนั้นมันเลขหยัง เลขเจ็ดโตที่ว่ามันอยู่นี่ หลักแสนมัน จำบ่ได้
5
นะ
5 5 5 8
58
5 5 8
นี่บ่
5 7 0 0
ศูนย์ตายนะศูนย์ตัดทิ้งเลย
โอ้ศูนย์ตายแล้วนะ
ศูนย์ตาย
ศูนย์ตายศูนย์ไม่มีเลย
บ่มาแท้ตัวพ่อใหญ่
เนาะ
บ่มาแท้ศูนย์
โอ้ บ่มาแท้ตัวศูนย์นี่
แล้วลุงใจ
มัดเลย
ศูนย์งวดนี้ตายใช่ไหม
ศูนย์ตาย
โอ้
ศูนย์ตาย
ทำไมจะตายเนาะศูนย์
บ่มาเลยศูนย์น่ะ
กล้าวัดครับผมก็ว่าบ่มีศูนย์ในงวดนี้
ก็ 8
งวดนี้ศูนย์ตาย
8 5เนี่ย งวดก่อนมัน 809เนาะโอ้807
งวดนี้เราศูนย์ตาย
ครับ
ครับ
แล้วเนาะบวกหามันก็มี13 3มันก็บ่มาคือเก่ามันออก
ไปซื้อเลข 70
สามบ่มา
ง่ายๆนะ
เสียใจแล้วสินะ
สามบ่มาศูนย์บ่มา
บ่งวดก่อนนี่3มันสิบ่มามันมาออก700คือ
อ๋อ
หลักหน่วย3นี่มันตาย
ครับ
งวดนี้หลักหน่วย0ตาย
โอ้
อาจจะมาหลักสิบหลักร้อยก็ได้
เราก็เล่นมันเหลือแค่นี้ มันเหลือแค่
อาจจะมาหลักสิบหลักร้อยก็ได้ว่าศูนย์ตายหลักหน่วย
47
47
41
41
งวดนี้แสดงว่าลุงใจไม่มีศูนย์แน่นอน
47 41 นี่ละ
กล้าวัดเลย
แล้วก็37
อืม
37แล้วก็87ก็เอาสูตรนี้ ตัวนี้ล่างแล้วเนาะ
แบบนี้อ่ะไล่พิมพ์เอาพิมพ์เลยครับเดี๋ยวจะสรุปให้เพิ่นชัดๆเจนๆบนสี่คู่ล่างสี่คู่วิ่งสองคู่
วิ่งสองตัว
เลขหายเดเลขหายเด
วิ่งสองตัว
เลขหายสิมี9 3 6
น่ะ
อืม
นี่
สามตัวใช่ไหม
936
936
นี่ล่ะเลข <laughs> สุดสำรองบนเม็ดเดียว
เลขหาย
แน่อันนี้รู้กันนะครับสำหรับ FC เลย
สามตัว สามตัวตรง มา
เลขหายนะครับ 936เพิ่นว่าอีหยังเลขหายเลขหายก็
นี่ รู้
เลขหายออกไปออกจากไปใน7ตัวนี่นะครับก็หายออกไป
คือสามตัวนั่นแหละครับทุกคน
อืม
อ่ะเดี๋ยวลอกให้ไหม
ให้เพิ่นลอกก่อน
เดี๋ยวลอกตัวใหญ่ๆ
อ่ะเดี๋ยวมาสอบถามเบิ่งมีพ้องลองสอบถามลุงใจเบิ่งคำนวณเลขงวดนี้เป็นจังได นั่นน่ะเพิ่นคำนวณแล้วเดี๋ยวลงพิมพ์ไปตีพิมพ์ก่อน
ครับ
อืม
ลุงพิมพ์เร็วๆเด้อ
อ่ะตาม
คือคำนวณงวดนี้เนาะ มีวิ่งอยู่2ตัว8กับ3
พ่อใหญ่หันเบิ่งกล้องนะครับ
อืม
พ่อใหญ่
เพราะว่า
หันเบิ่งกล้องนะ
อืม
เฮ็ดแล้วเนาะ
ครับ
เฮ็ดแล้วมันก็ได้8มันก็ได้8คือเก่า8บวก0มันก็ได้8กับ3คือเก่า
ครับ
ครับ
ที่นี่5กับ1มาบวก7มันก็ได้13มันก็ได้3กับ8คือเก่า
ครับ
งวดนี้มันต้องมี8กับ3
เราเป็นยังว่าศูนย์มันบ่มานี่เป็นจังได
0มันดับ
บ่
ศูนย์ดับศูนย์ตายแล้วบ่ครับ
มันเป็นเลขดับดับหลักหน่วยหลักศูนย์
ศูนย์
อ๋อดับหลัก
คันจะไปอยู่
ตายแท้
หน่วย
หลักร้อยหลักสิบไปซั่นได้
อ๋อ
แต่ว่ามันสิดับหลักหน่วยตลอดเลย ตรงหนึ่งนี่ก็สิเป็นดับ
แม่งวดที่แล้วมันก็มา00ไหน
มันดับไปที่3งวดที่แล้วนี่8บวก5คือหลักแสนไปบวก5ปั๊บมันก็ได้13 13มันบ่มาครับมันมา07
เราบ่เหลือจักตัวอยู่บ่
บ่
บ่เหลือแท้ตัว
บ่มี
บ่มีเลย มาตัดออกไป
ก็เลยให้จับไปสองเป็นสองชุดให้เล่นเป็นสองชุดเนาะ
ครับ
มันสิถือบ่ก็บ่ฮู้ละก็ให้ตัดเชียง8ลงมาหา2เนาะ
ครับ
ถ้านี่ให้ตัดเชียง1เป็น4เป็น7ไปนี่
ครับ
ให้จับใส่กันเอานะ
ครับ
แต่บ่ซั่นก็มีแต่936 963ตัวนี้ให้ตัวด้วย
เงื่อนตัวนี้ให้ตัวไว้
เพราะว่ามัน3มันก็เป็นเลขวิ่งเป็นตัวเด่นคือกัน
ครับ
เป็นตัวเด่นคือกัน
ตัวใดให้ตัวไว้ไหม
936
936 639
ไปยังให้ตัวไว้ยัง
ก็บ่แน่
936
มันอาจสิมาหลักสาม
อ๋อ
อาจจะมาหลักสามนะ
เราวิ่งจังไดคือได้สองตัวแต่ชุดเต็มนี่วิ่งสี่ตัวได้จังได้ตัวใด
มันได้สี่โต้มันก็บ่ได้สี่มันก็ได้ซ้ำเก่าเฮ็ดสองสูตรแล้วมันก็ได้8กับ3คือเก่า
จังไดกับ8กับ3
ตื่นเต้นอย่างนี้
วิ่ง
08 07 79ต้น
ชุดเน้นๆสองตัวบนสองตัวล่างได้ลุง
700คือเก่า
ลุง
มันก็ได้8กับ3
ลุงขอเน้นๆจักสองตัวบนล่างเนี่ยแดงๆนะใจเป็นวงให้ที่ลุงมากนะสวัสดีครับ คุณพ่อ 936 มาด้วยกันได้หรือเปล่าเนาะได้เนาะ
ได้
FC เป็นถาม
คันบ่มีศูนย์นี่ได้
คนติดตามเยอะไลค์พันพันคนนะครับที่ดู
เป็น6 6กับ7กับ13มันก็38คือเก่านั่นล่ะเอ้า
เนาะเน้นตัวไหนครับคุณพ่อ
เน้น 3883
เน้นนะงวดนี้เน้น
เตรียมวงเด้อ
83กับ85
83 85ตัวนี้
เน้นสองตัวนี่
เน้นสองตัว
ครับ
8
3กับ8
3 8 5
ส่วนล่างเน้น7 71 74
71 74
สองตัว
อันนี้
เอ้าอยู่ในนั้นคือบ่มี7174
นี่
มี41 นั่น
มีแต่47กับ41
เออนั่นละให้เพราะว่าหลัก7นี่มันสิเป็นหลักหน่วย47เออเน้น47กับ
41
17
17
17บ่มี
มี41บ่
มี41
41โอ้ยเด็กสิออก
โอ้ยมันสิออก17ติเพราะว่านี่หลักหน่วยมันได้7นี่ตัวนี้สูตรนี่
เพิ่ม17ไป
เอาใส่17กับ47เด้อ
17
ล่างล่าง
7กับ47ล่ะ
เออล่างล่างล่างเขียนผิด
นี่ เต็มเราจะเขียนบางไดเนาะ17นี่แดง
มันบ่เต็มนะเด็กแค่6คู่เอง
37มีบ่
ฮะ
37มีบ่
37 37ก็มี บ่37เออ37ไอ้เลขวิ่งมันใส่กับตัวนี้37มีอยู่
37มีเอาเพิ่มไปเลย
เออ37มีอยู่
เพิ่มไปเลย71เพิ่มไปเลย
71ไว้บนก็ได้
เพิ่มไปเลย71
เอาตัวนี้แค่ตัวนี้ตัวนี้แค่ตัวนี้ ตัดเลนเลยนะ
เพิ่มไปเลย71ตัวหนึ่ง
ได้ซ้ำนี่ละ
เจ็ดตัว
ลางเนี่ยลางนี่
เอา
แยกลางแยก
ต้องบ่บัดนี้คัดแยกไหมคุณ
เขียนแล้ว
พ่อแล้วนี่แดงๆครับ
คัดให้
เบิ่งถือบ่นี่
ถือบ่ตรวจสอบครับผม
บ่นี่
ตรวจสอบ
เลขหายตัวสีแดงๆเด้อ
หาตัวแดง
อ่ะมันถือกระยกให้ FC เบิ่งแน่ทุกคนครับทุกคน
แคบประมาณนี้แหละ
ตามลงอีกแน่จักหน่อยครับอย่าบังหน้ารอๆบ่ได้เด้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่นี่รับเงินเดือนแล้วนะ
ลุงใจนะคะลุงใจ
เงินเดือนอะไรบ้าง
เลขสูตรคำนวณ
ๆวันที่16กุมภาพันธ์68
ครับ
เฉพาะเลขวิ่งนะครับ มี8กับ3
ครับ
ครับ
ก็สิมี85
85
82
82
81 83
81 83
เฉพาะบน
ครับก็ลางเหรอครับลุงใจ
บน
ล่างก็สิมี47
ครับ
41
ครับผม
87 37แล้วก็17เด้อ
ครับ
เอา
เอาหมุนมาทางนี้นะครับ
หายเลขหาย
เลขหายนั่น
เลขหาย
มี3มี9
นี่
936
ชุดเด็ดครับ936นี่
อาหารมาอีกไหมคะอาหารมานะคะ
บอกง่ายๆก็คืออีตี้แหละเนาะ
อีตี้อีตี้
คือหยังล่ะ
อีตี้ตัวเด่น
พี่น้องแคปได้แคปเลยครับ
ตัวเด่นมีสองตัวนั่นน่ะ
แยกบนล่างมาเรียบร้อย ตัววงกลมคือตัวเด่นนะครับ
ครับ
เป็นบนเป็นล่าง
เห็นบ่
อย่าลืมเลขหายเด้อ936
ตามลงครับ
อย่าลืม936นะครับ
936โต๊ดไว้เพิ่นว่า
ตัวไว้ตัวด้วยเพราะว่า3ก็เป็นเลขวิ่งคือกัน
936ตัวแดงๆอยู่ข้างล่างเด้อค่ะ
ขอบคุณคุณลุงใจหลายครับผม
โอเคครับ
ลงก่อนครับเดี๋ยวจะถามวลีเด็ดก่อน
วลีเด็ด
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับลุงใจครับ
ใจครับผม
กดไลค์กดแชร์นะครับ อ่ะ
วลีเด็ด